ทุกคนวังนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องเก๋ไก่สไลเลอร์สแนลทำไมสเนงเป็นจีนอ่ัวเพิ่งกะมาจากเมืองจีนไงอ่าดูคงจิงก็ต้องถักเปียด้วยถักเปียว่างมากดูเป่าลูกโป่เล่นเต็มบ้านจนไม่มีที่จะเธิแแ้้วเนี่ยโอยมาก เราจะมาทำประทัด DIY ปปังประทัดต้องเป็นสีแดงใช่ไหมเราก็เลยใช้ลูกโป่งสีแดงก็คือทำมถึงต้องเป็นลูกโป่งรูป่ะเพราะยุคนี้เขาไม่ทำแล้วประทัดที่แบบจุดปับปังบับบอมันเป็น PM เออไม่ใช่แค่ปีนี้ปีที่แล้วก็มีเรามาช่วยกันทำเฮ้ยไปหายไปไหนอะไปไปกลายเป็น PM ไปแล้วจ้าเกรรู้ยังว่ากี่ลูกทั้งหมดไม่รู้ทั้งหมดกี่ลูกทั้งหมด5,000ลูก แล้วท oh, ี่ที่เห็นทั้งหมดรู้ไหมกี่ลูกตอนนี้กี่ลูกหนึ่งพันแล้วอีกสี่พันรูปโอแกเต้ไวไหมมือเขียวเลยดูดิพวงหมดเลยเพิ่มแค่พันลูกยังเต็มบ้านขนาดนี้เลยเนี่ยพันลูกโอ้ my god วันนี้ยาวไปมาแล้ว เราไปง้อกันเนี่ยฮ้ยมันห้อ,หอยยงยิน เห็นยังยังไม่เห็นแต่ว่าไปบอกว่าอย่าเพิ่งให้ออกมาแต่เขาเห็นว่ามันเยอะอย่างนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าข้างล่างจะเยอะขนาดไหนไหนอ่ะไปจะให้เขาดูอะไรอือโอ้เฮ้ยโอ้โหเยอะนะเต็มบ้านเลยแล้วอะไรมันยุกยิกอยู่ข้างในเนี่ยไปดูคือเขาลงไปคือจมพี่อ่ะไออันนี้คือห้าพันลูกยังน่าจะห้าพันแล้วนะจริงเหรอโอ้โหมันเยอะมากดูดิอาดิวในซองนั่นหมดเลยตอนนี้นะฮะศัตรูเราเต็มไปด้วยลูกโป่งปัะทัดเย DIY เอาไปเลยอยากนอนหนนนี้ข <Guess Whew> อนอนในรูป่งเย้บ้านเราวิลลโป่งเต็มเลยเอาฟันของน้องเก๋ไก่ผมเห็นอะไรจริงเยอะมากใครอยู่ในนี้วะเฮ้ยไปอยู Sug ่น <w> ี่อะไรวะมีคนหล่ะตรงนี้เฮ้ยวันที่ใครนอนอยู่เนี่ยเฮ้ยวันทีใครวะตรงนี้เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้ว S <S เ,เราจะเล่นกันแค่นี้ใช่ปะ่ะใช่เหรอเริ่มไหนบอกว่าเราจะเอาประทัดไปจุดนอกบ้านวัวมันจิ้มอ่ะไปอย่าจิ้มเด้ยอ,อย่าดูหัวฟูแล้วเนี่ยไอไม่น่นองไม่เล่นแล้วไป้ปตอนนี้ เก็มาใครหอนใครงอนงอนอยู่เว้ยอ้าวใครเป็นคนอยู่ในนั้นนะออกมาให้หมดใครไม่หมดไม่โอนบินใครนะเว้ยตอนนี้เขาเรียกว่าเราทำปะทัดนะฮะเส้นปะทัดมาถึงนี่แล้วโอ้โหนี่ยาวๆเป็นมังกรอย่างนี้เลยดูตึ้งแช่ตึ้งแช่ตึ้งตึ้งแช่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 มาดูทีม สีแดงรับรับนะที่เราเคยบอกว่าทําไมต้องใส่สีแดงเพราะว่าคนจีนเชื่อว่าสีแดงเป็นสีนาโชคใช่ปะเออเ็สีแดงแรงสิที่ชิดมันแรงสาสีแดงสุดขัดมัแรงสากเข้าสู่เข้าสู่เข้าสู่เต็เมื่อวานวันยังเห็นพี่เดินใช่ไหมอันนี้เต็มบ้านเลยเฮ้ยไหนดูเสื้อก่อนนี้เฮ้ยรวยรวยมาท่านเดียวจะโดดโชว์ครับเป็นมังกรสากับ กเลยไปนู่นเลยเป็นไงบ้าง่นเลยแตกเลยยังอยู่ไหมสนุกมากหรอเฮ้ยเอาเดไปแล้วไปไปเดนไปแล้วโอ้โหถ่ายอยู่ดีดมาเดตีลักาเหรอเดี๋ยววะไปปปปเฮ้ยเ๋โดนลวเดี๋ยวอา้ไั้ไปเลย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 เฮ้ยเกโดนแล้วเฮ้ยเป็นไงเเอเอา ไอเกียเดี๋ยวไปช่วยก่อนไปช่วยไอเกลียวเป็นไงบ้างเจุะโดนอะไรอ่ะโดนกระแทกเล้วบอกว่ามันไม่มีโต๊ะฟ้าไม่บอกว่ามันมีโต๊ะฟ้าตรงนี้ขาก็แทกเดี๋ยวโตฟ้าเขาไม่รู้เขาคิดว่ามันืไม่เจ็บขาลูกผมซัพพอร์ตผมอยู่ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำประทัดกันเลย นนี้เรากำลังมาช่วยเอาลูกโ่งใส่นะฮะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะได้ทำไมมันลั่นเรื่อยๆเลยวะโ่งลั่นได้เนี่ยก็ใส่เลยไม่ลั่นอีกแล้วไม่ลั่นเยอะจังวะถ้าไม่ทำวันนี้นะคูณที่ไม่เหลือใช่มันใหญ่ไปมั้ยเฮ้ยเฮ้้เ้ย้้เ้้ ร้อยมาอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวเราร้อยต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอยๆเอายาวๆเอาให้หมด5,000ลูกเลยอยากรู้ใช่ไหมว่ามันยาวขนาดไหนตามมายาวมากไหมหมดเลยโอ้มันยาวมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเราร้อยต่อเลยค่ะเพราะว่าเราจะจุดประทานลูกโป่งวันนี้ นี่นะเราอุ๊ย<ด>เรากำลังทำไฟจุดชนวนเไม่ใช่เราทำตะป,ปูนะปะตะปูตะป,ปูถูกแล้วเ,เก๋งานช่างวะตอนนี้ฮะเราก็ต้องรีบทำประทัดให้ไวสุดเพราะว่าถ้าไม่ทำมันก็จะลั่นไปเรื่อยจนหมดไม่มีไรเล่นลตอนนี้เก๋กำลังยึดไอ้นี่ให้มันแน่นนะเวลาดึงลูกโป่งมามันจะได้ไม่สัน่ะสะน โอเคเดี๋ยวเก๋จะรับหน้าที่ปั่นจักรยานตรงนี้ใช่ไหมเพื่อดึงลอบให้มันมาชนกับตะปูที่เราทําไว้แล้วก็ส่วนผมนะผมก็จะไปด้านหลังขบวนนะไปดูว่ามันมีอะไรติดขัดหรือเปล่าไปเจอกันซินเตีย่อีซินนี้หัวเฉินเนี่ยว่าก่อนที่เราจะจุดประทัดนะบอกเลยว่าพวกลือลือลือรู้หรือเปล่าว่าคนเมื่อก่อนอ่ะไม่ต้องมีเงินไม่ต้องมีทองเลยแค่ใช้ข้าวสมมติเขาไม่ข้าวเต้มีหมูไอเต้มีหมูเขามีข้าวเรามาแลกกันแต่ว่า ของมันคืออะไรรู้ป้าเพราะเสียคือเอาสมมุติว่าเอ็งอยากกินแค่หมูแค่ชิ้นเล็กๆเองไม่อยากกินเป็นตัวเมื่อก่อนแล้วทํายังไงอะทำไงอะไปเก็บเบี้ยเก็บอะไรมาอ๋อให้มันเป็นตัวแบบตัวแรกเปลี่ยนแต่ตอนนี้เราใช้อะไรรู้ป่ะใช้อะไรอะเราใช้เงินแต่ว่าเงินมันทําไมมันมูลค่าน้อยลงเงินมันเฟ้อเงินมันเฟ้อเราต้องไปซื้ออะไรค่อยเงินพอมันผลิตออกมามากๆใช่ไหมของอะไรที่มันมีมากมูลค่ามันจะน้อยลงหรือรู้หรือป เเเนนีี่่ยยยโโอ้้หพงรูลนะไปครับก่อนจุดสิ่งใดที่มีมากสิ่งนั้งมูงลราคาจะลดน้อยลงตอนนี้เก๋กำลังจะจุดประทัดที่ยาวที่สุดในไทยแล้วนะประทัดลูกโป่งพร้อมยังเราจะเริ่มปั่นประทัด DIY แล้วนะไปจุดประทัดได้เลยแบบไม่มีมละพี ะม่เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมมันแย่ไปละเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นคุณปอสเชือกขาดเหรออืมทำรูใหญ่ไหมแล้วก็มันจะได้มาติดตรงนี้เชือกมันขาดเชือกขาดรูมันต้องใหญ่กว่านี้เลยก็ตอนนี้ฮะมันติดขัดนะไม่ได้อ่ะทำไมการจุดประทัดของเรามันไม่ควรจะมีอะไรมาติดขัดดิอจุดประทัดมันก็ต้องปรังปังปัง อเวลานี่เราทํา DIY ตรงนี้เลยนะฮะบอกเลยว่าจักรยานมาไหนไปติดใช่ไหมเก๋จะทําให้ตัวเองอะ่ะเป็นเกียร์ล้อเองเออเอาไว้พันตัวนี่นะมาน,นี่คิดสดๆเลย,เลยหันเลยเอาไปช่วยหันหน่อยดิไปยุบอ้ว้าวไม่ช่วยมีใครช่วยใส่เลยการทดลองครั้งนี้จะเป็นอ,อย่างไรทำไมขับรอเลยวะอ้าอ้าออ่ะอ ออเมันต้อองย่างี้แหละมาเพียบกระเทพรันตัวให้ไหมเอาติดเจะรู้นี่หนึ่งเอาเชือกมามัดเอานี่มันเจาะเลยสว่าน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 เดี๋ยวก่อนเจ๊ได้อยู่ได้อยู่เป็นการจุดประทัดที่ทรมานที่สุดในโลกครับขำร้อยเอาเพลงเป็นแกงทาไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วโอหมด้ นี่เหมือนเก๋ไก่ไวท้ทดลองเลยนะทดลองว่าจุดประทัดโดยใช้ปั่นจักรยานหรือว่าใช้คนนี่แหละหมุนเอาหรือจะใช้มือดึงก็ได้แล้วแต่ที่สบายใจอันนี้แก,นก่นใช่ไหมใช่ <c oughs> แก่นนำแก่นนำแก่นนำเอาไว้หมุนประทัดค่ะพร้มอมยังพร้อสมสามสองหนึ่งไป โอ้ oh, อันนี้ประทัดหลุดออกจากขบวนผ่านจริงน,นี่เป็นขบวนมาเป็นมังกรหลังบ้านเลยนะเอาเป็นว่าเราจุดประทัดแบบว่าไม่มีมรพิษไปแล้วทุกคนเป็นไง ใช้ไม่ว่าจะเป็นมิรี่คริสมาสหรือว่าจะเป็นปีใหม่ไทยหรือว่าจะเป็นปีใหม่จีนหรือจะเป็นวันสงกรานเราจะเก็บเรียบทุกปีใหม่โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปจิ้มลูกโป่งต่อในบ้านเพราะว่าในบ้านยังออกมไม่หมดนะแล้วก็มีของเล่นปิดท้ายเขาเรียกว่าเก็บตกในบ้านเดี๋ยวเราไปจุดประทัดในบ้านต่อร้อยมาห้าพันลูกออกมาประมาณถึงพันลูกไหมสองพันกว่าลูกก็คือพันลูกก็ยาวตั้งแต่หลังบ้านจนถึงหน้าบ้านนะเออมันยาวมากครับนี่ดูเรามาดูเศษซากของประทัดกันที่เราจอมันเหมือนประทัดจริงนะ ประทัดว่าเวลาเราจุดประทัดันรุษจีนอะเราก็จะเหลือซาประทัดแต่ว่ามันไม่ใช่เหลือแค่ซามันจะมีเหลือร่องรอยของควันขมเหลอะไรเต็มไปหมดเลยเช่วงนี้เขาก็แบบเอมาจุดเป็นลูกโป่งดีกว่าเพราะว่าลูกโป่งก็ให้เสียงดังเหมือนกันการจุดประทัดคือเขาอยากให้มันดูดังอะคืนเรลงอะไรเงี้ยตอนนี้สตูเราก็คืนเพลงจุดก็ได้นะดังอยู่แล้ว14ล้านซับดังบอกเลยว่าปีนี้สไลเดอร์จุดประทัดเดแบบ ก่อนเราจุดรบมีวันไม่ใช่จุดก็บอกปีนี้ไงปีนี้จุแครั้งแรกก็แบบไม่สร้างมลพิษเลยไม่สร้างฝุ่นทีเอ็มสองจุด่าเออนี่เป็นคิดแรกที่เราทําการจุดประทัดเลยนะเนี่ยประเด็นก็คืออยากจุดประทัดใช่แต่ไม่อยากสร้างมลพิษมาจุดนอกบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจุดต่อในบ้านกันเลยครับไป ตอนนี้เราเหลือประทัดอีกประมาณ3,000ลูกวะที่เราไม่ได้เอาออกไปทำนะเหลือเยอะมากผมเลยจะมาจุดประทัดในบ้านนะอันนี้เป็นชุดเกาะหนามเรียกชุดเกาะหนามเก๋ทำไรเก๋เก<ะ>๋มีหนามอะไรไมเนี่ยอยากยืนอยากโชว์อันนีจจ้จะจุดประทัไดไังจุดประทัดได้นี่ดูดูดูดนี่ฮะชุดเกาะหนามเต้มาดูของเขาก็มีด,มดูใกล้ๆแล้วก็มีดาบปลายหนามด้วยโอเคตอนนี้เราพร้อมยื่จุดประทัดในบ้านแล้วนะนี่แม่หญิงการเก๋แม่หญิงออซิงแสเก๋นะคะประทัด พัดมาด้วยนะยะวงแทงคู่อะไรผมไปเนี่ยอันนี้ชุดผมมันก่อนแล้วเอาชุดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮไยทำไรอะทำไมอะทำไมแตกอ่ะจะแตกได้ไงลองดูอ่ะ ขอให้สมปรารถนานะครับตอนนี้ก็เราเหมือนแบบอยู่บ้านแล้วก็เล่นประทัดจุดในบ้านนะเออเสร็จแล้วเราก็มาช่วยกันเก็บกว่าดไปไปดีกว่าไปค่ะจบคลิปค่ะ